สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่น One Man vs Squad นะครับใน map Sanhok นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถกินไก่ใน map นี้ได้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับถ้าเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไปสวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับชื่อร้านว่า Top Up Gamer นะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านที่เติม UC ถูกและไวมากๆนะครับวิธีการเติมก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นคุณจะหาไลน์ไม่เจอนะครับผมใช้เวลาเติมแค่5นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปลอดภัย 100% ไม่มีการโดนแบนแน่นอนนะครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ โอ้ยปาดใครไม่ตายเลยเว้ย มาดิวะ มาดิวะ ยังไม่หมดอีกเหรอวะกูถามจริงเหอะ เยอะจังวะบูทแคมป์ เห็นละ เฮ้ย ตึกนี้มีคน ถามจริง มาดิวะ ฮ่า มาดิวะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าที่บ้านใครที่แน่ๆไม่ใช่บ้านกู3 2 1หลังมา ให้มันรู้จักให้มันรู้จัก ข้างหน้าครับ ไหนวะ เฮ้ย มันเล่นปืนใหม่ด้วยว่ะทุกคน จังหวะนี้ต้องเอาแล้วแหละ ไม่เห็นตัวเลยว่ะ หาไม่เจออ่ะคนข้างหลังอ่ะไม่รู้หายไปไหนแต่ข้างหน้าก็มีเหมือนกันเอาข้างหน้าก่อนดีกว่า ยิงตรงไหนวะ โอ้โห โอ้ยเกือบแล้วเสียดายว่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู